การฝันเห็นตึกสูง สามารถตีความได้หลายแบบ ขึ้นอยู่กับรายละเอียดของความฝัน และความรู้สึกของคุณในขณะนั้น แต่โดยทั่วไปมีความหมายดังนี้ ความหมายของความฝัน 1. ความก้าวหน้าและความสำเร็จ ตึกสูงมักเป็นสัญลักษณ์ของความทะเยอทะยาน ความสำเร็จและการเติบโตทางหน้าที่การงาน 2. เป้าหมายที่สูงขึ้นอาจหมายถึง คุณกำลังตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ หรือต้องการความก้าวหน้าในชีวิต 3. ความกดดัน และความกลัวหากในฝันคุณรู้สึกกลัว ตึกสูง อาจหมายถึง ความเครียดหรือแรงกดดันที่กำลังเผชิญอยู่ 4. การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ฝันเห็นตึกสูงถล่ม หรือพังลงมาอาจสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ หรือความกังวลเกี่ยวกับความไม่มั่นคง เลขเด็ดที่เกี่ยวข้อง เลขเด่น 4 9 เลข 2 ตัว 49 89 99 เลข 3 ตัว 409 919 498